ครับสวัสดีครับสวัสดี พี่ๆน้องๆนะครับทางช่อง YouTube รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์นะครับวันนี้ก็ <coughs> มาพบกับผมเช่นเคยนะครับโจ้นะครับวันนี้ก็จะพาพี่ๆน้องๆนะครับมา ดูบรรยากาศนะครับตอนกลางเว็นนะครับของโรงซ่อมบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเรานะครับ นี่นะครับมาดู บรรยากาศการตรวจเช็คนะครับสินค้าของเรานะครับสำหรับ FC นะครับ ZX 120-3 นะครับหลังจากที่กับผมนะครับได้ รีวิวลงไปนะครับ ทางช่อง YouTube ไม่กี่วันก็มีท่านลูกค้าจากบ้านแพ้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณพี่สรพงษ์มากๆเลยนะครับที่มาอุดหนุนเจ้า ZX 120-3 ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรากำลังอยู่ในโหมดการตรวจเช็คอยู่ฝั่งทางโน้น นะครับเดี๋ยวเรามาดู กันนะครับว่า บรรยากาศการตรวจเช็ครถของเราเป็นแบบไหนนะครับ โอ้ คือบนนิ่งเนี่ยเนาะ นะครับตอนนี้ก็กำลังลองระบบนะครับเพื่อจะจัดส่งไปยังจังหวัด สุรินทร์นะครับของพี่ยนต์นะครับตอนนี้จะไปอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับส่วน คันนี้นะครับเป็น PC 130 รุ่น 6 EO นะครับคุณลูกค้า ได้โทรมาสั่งนะครับให้เราเปลี่ยน ใบแท็กเป็น70 เซนนะครับ เพราะว่าตัวรถมาเป็นแท็ก 50 เซนนะครับ นี่นะครับก็ กำลังทำการเปลี่ยนแผ่นนะครับ นี่แผ่นใหม่สั่งมาแล้วครับ นี่แผ่นใหม่หนาๆครับ ของใหม่ นะครับส่วน คันนี้นะครับ ก็กำลังลองระบบ กันอยู่นะครับ วันนี้ก็จะดูแบบคับแคบหน่อยนะครับผม ครับแคท 312D นะครับนี่กำลังทำการ ลองระบบนะครับต่างๆนะครับก็อย่างที่ผมได้บอกพี่น้องๆไปนะครับพอเราทำสีเสร็จ เราต้องมาลองระบบนะครับมาตรวจเช็คระบบต่างๆนะครับว่าการทำงานเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ โอ้ ตัวนี้รีวิวไม่ทันนะครับ <laughs> สู้200นะครับนี่ นะครับแต่ก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่แผ่นใหญ่ครับ นี่ ฝั่งทางช่างนาก็กำลังเสริมสารครับเดี๋ยวเราไปดู นะครับ เจ้า ZX 120-3 กันดีกว่านะครับ นะครับนี่ ครับหลังจากที่รถเรามาสวยๆนะครับมาเป็นคัน นะครับ ก็ได้เวลานะครับทำการตรวจเช็คนะครับ นี่ เราจะตรวจเช็คกันออกมาแบบนี้เลยนะครับ นี่ หรือระบบลงนะครับ เพื่อจะทำการ เก็บหลวมนะครับ ชุด สลักคนบูมนะครับอันนี้มีหลวมนะครับก็ต้องทำการ รื้อให้ใหม่นะครับ นี่ช่างก็กำลัง ทำการ เปลี่ยนระบบไส้กรองนะครับนี่ ไส้กรองนี้เริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ กรองใหม่ ครับ นี่ก็กำลังถ่าย น้ำมันโซล่าออกนะครับเพื่อจะทำการล้างถังนะครับนี่ ก็กำลังถอดล้าง เปิดน้ำมันออกมานะครับเดี๋ยวจะต้องถอดถังโซล่าตัวนี้ไปล้างนะครับผมส่วนระบบ แอร์ฟิล์มภายในเก๋งก็ กำลังจะเริ่มนะครับ แผงนี้ถอดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับเวลาเราตรวจเช็คนะครับถึงว่าจะรถสวย ยังไงนะครับก็ต้อง ตรวจเช็คสภาพให้ท่านแบบเต็มร้อยอย่างนี้เช่นเคย นะครับนี่ อันนี้กองเก่านะครับ กองโซล่านะครับ นี่คือของฮิตาชิครับ สองลูกนะครับเวลาถอดก็ออกมาอย่างนี้ นะครับ นี่ ครับตัวนี้สภาพสวยๆนะครับตัวนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะมีแค่หลวมตรงชุด มุ้งกี นะครับ แล้วก็โคนบูมแค่นั้นเองครับแต่อย่างอื่นนี่ยังดีหมดเลยครับซีลกระบอกยังไม่ใหม่อยู่นะครับ นี่ซีลกระบอกยังไม่ใหม่อยู่ครับ ครับยังเหลืองอ๋อยอยู่เลยนะครับ ซีลกระบอกครับยังไม่ใหม่อยู่เลย ก็ต่อไปก็จะเป็นทำการตรวจเช็ค นะครับระบบ ภายในครับอันนี้เราก็ต้องถอด ออกมานะครับเพื่อจะทำการล้าง ให้นะครับภายเพราะตู้แอร์อยู่ด้านหลังนะครับ เราต้องถอดเบาะชุดนี้ออกมานะครับ เนี่ยนะครับ นี่เราต้องถอดออก ครับแล้วก็ต้องมาเก็บสนิมนะครับนี่ นะครับสนิมนะครับ สนิมตรงขอบนะครับนี่ เดี๋ยวต้องทำการเก็บให้ใหม่นะครับเก็บสีใหม่ นะครับ ซีลกระบอกนี้ยังไม่ใหม่หมดเลยนะครับ นี่นะครับนี่ของแท้มาจากโรงงานเลยนะครับ ยังไม่มีรอย เปลี่ยนนะครับ ใครจะไปเชื่อครับว่าสภาพแบบนี้นะครับไมล์ชั่วโมงอยู่ที่ 8,100 นะครับ สำหรับตัวนี้ นี่ อันนี้ถอดมาเรียบร้อย อาร์มน่าจะไปอยู่โน่นแล้วนะครับ สำหรับอาร์ม โอ้อาร์มอยู่โน่นครับถอดไปแล้ว นี่นะครับส่วน SK 200นะครับก็กำลังทำการ เจียฟิล์มนะครับนี่อย่างที่บอกเพื่อจะทำการพ่นสี ให้คุณลูกค้านะครับนี่ นะครับ ฟิล์มนี้เราก่อนที่เราจะม้วนโซ่ก็ต้องเกียร์ออกนะครับนี่นะครับเกียร์ให้มันจะเหลือ มันก็จะเหลือเป็นเนื้อเหล็กเลยนะครับนี่เราเจียร์ออกนะครับก็จะเหลือเป็นเนื้อเหล็กเลยแล้วก็ล้างสะอาดสะอ้าน นะครับแล้วก็ส่งให้ทีมช่างสีนะครับเพราะเดี๋ยวนี้ทีมช่างสีก็แน่นสนิทกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ งานเราแน่นนะครับ สติกเกอร์ต่างๆต้อง เอาออกให้หมดนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็ถือโอกาสนะครับพาพี่ๆน้องๆนะครับมา เยี่ยมชมนะครับ การซ่อมบำรุงนะครับของเจ้า ZX 120-3 นะครับ ก็อย่างที่ผมได้เรียนพี่น้องๆไปแล้วเรียนนั่น บอกพี่ๆน้องๆไปแล้วนะครับว่าถึงรถสภาพสวยแค่ไหนนะครับถ้ามีการตรวจเช็คครับเราก็ต้องตรวจเช็คให้แบบละเอียดเรียบร้อยนะครับไม่ใช่ว่ารถสวยแล้วก็จะมองข้ามในสิ่งที่ตรวจเช็คไปมันไม่ใช่นะครับทุกอย่างก็ต้องเต็มร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้าแอร์ฟิล์มระบบน้ำมันถังโซล่าไฮดรอลิกพวกนี้ก็ต้องถอดล้างครับหม้อลงหม้อน้ำตรวจเช็คระบบความร้อนให้เสร็จสรรพเรียบร้อยบูชสลงสลักนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละครับ ทำให้ท่านเต็มร้อยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหารถขุดนำเข้าแท้จากญี่ปุ่นนะครับ 100% นะพร้อมงานบริการหลังการขายแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามหาเราได้นะครับตามเบอร์โทร 0858400788 ครับผม โจ้นะครับ ยินดีรับใช้ทุกๆท่านนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมโจ้ก็ต้องขอตัวลาพี่ๆน้องๆไปก่อนสำหรับวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ